คลิปเนี้ยถ้าภาพ F แปลกไปอาจจะแบบต้องทำใจนิดนึงนะ เนื่องจากว่าปกติ F ใช้เครื่องนี้เป็นตัวอัดคลิปเนาะ แล้วพอวันนี้จะเอาอันนี้มารีวิวก็เลยต้องใช้เครื่องอื่น ที่เป็นเครื่องที่แบบด้อยประสิทธิภาพกว่านิดนึง สวัสดีค่ะทุกคน จริงๆจะบอกว่าคลิปนี้มันเป็นการอัดรอบสอง <laughs> คือมันเป็นคลิปที่ F จะรีวิวตัวมือถือที่ F ใช้อยู่ทุกวันนี้เนาะ แล้วคือจริงๆอะ F อัดแล้วรอบนึง แล้วปรากฏว่า F รู้สึกว่าแบบพอมานั่งย้อนดูแล้ว ไม่ได้พูดในหลายๆอย่างที่คิดว่าอยากจะพูดแล้วเป็นสิ่งที่คิดว่ามันค่อนข้างสำคัญกับการตัดสินใจนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครดูมือถือรุ่นนี้อยู่นะ ซึ่งมือถือรุ่นนี้คืออะไร ก็เป็นตัว Samsung Galaxy Z Fold ทู ห้า จี เออ ชื่อยาวมาก ความพิเศษของมันคืออะไรคะทุกคนดูอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมือถือปกติเนอะ อาจจะแบบยาวๆดูเป็นรีโมทนิดนึงนะ อ่ะให้ดูด้านหน้าก่อนนะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะอันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ได้สติกเกอร์ Fendi จากพี่ที่ทำงานด้วยเขาไปช้อปปิ้ง Fendi แล้วได้มาก็เลยเอามาติดนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ เอฟ เอฟ นะคะ อันนี้ด้านข้าง อ่า จะสังเกตว่ามันหนาๆใช่ไหมทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องเปิดได้จ้ะ นี่พามจึงหอยยา เป็นไงล่ะ อันนี้คือความพิเศษของรุ่นนี้นะคะทุกคนก็มันจะเป็นมือถือที่ถ้าเปิดมากางออกมาด้านในมันเป็นมือถือพับได้ เออ ก็มันจะเป็นลักษณะนี้แล้วด้านในจะเป็นจอใหญ่แบบนี้นะคะ เต็มตามาก เอฟจำไม่ได้ว่ากี่นิ้วหรืออะไรยังไงนะ คือคลิปเนี้ยต้องบอกก่อนอีกแหละ เออ อีกก่อนอีกแหละ <laughs> ว่าจะไม่ได้พูดถึงในเชิงเทคนิคนะทุกคนว่าแบบจอกี่นิ้วกล้องกี่แบบพันล้านพิกเซลอะไรเงี้ยจะไม่พูดถึง พูดถึงในแง่การใช้งานว่า F ใช้งานแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่า F ไม่ใช่สายแบบ ไอ ที จ๋า เออ เป็นสายที่อยากจะบอกว่าพอใช้งานแล้ว F โอเคไหม ข้อดีข้อเสียคืออะไรมากกว่านะคะ อ่ะ ทีนี้พอด้านในจอก็จะแบบใหญ่โตใหญ่เบ้งแบบนี้นะคะ ก็มีกล้องด้านในอีกหนึ่งตัวนะ เอาไว้เซลฟี่ อ่า แล้วก็พอเปิดมาด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน อ่า ซึ่งเวลาเราใช้งานอ่ะ เราก็ใช้จอนี้เป็นหลักใช่ไหม คือ F อาจจะใช้จอนี้เป็นหลักนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แบบสมมติอยู่รถไฟฟ้าหรือแบบฉุกเฉินเร่งด่วนอะไรเงี้ย จอด้านหน้าก็ใช้ได้เหมือนกัน เออ มันอาจจะแคบหน่อย แต่ว่ามันก็คือใช้งานได้เหมือนกัน สะดวกเหมือนกัน เข้า Facebook Facebook ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ย ก็สามารถแบบดูจากหน้าจอด้านหน้าได้ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้มาเล่าถึงข้อดีข้อเสียของน้องเนาะ คือ F อะอยากมารีวิว เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าทำไมไม่เอามือถือตัวเองมารีวิว เพราะว่า มือถือ F เนี่ยมันมีความเขาเรียกว่าค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นเนอะก็คือไม่ค่อยเห็นใครใช้เท่าไหร่ นะคะแล้วก็ F ใช้มาประมาณ ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาเออประมาณหกเดือนได้แล้วนะคะก็เลยอยากเอามารีวิวให้ทุกคนดูว่า คือถ้าดูรุ่นนี้อยู่มันก็อาจจะเก่าไปแล้วแหละเออแต่ว่าถ้าเกิดแบบรอซื้อตอนมันลดราคาอย่างเงี้ยก็อาจจะคุ้มนะคะแล้วก็ถ้าถ้าใครที่ติดเรื่องแบบเออว่ามันหกเดือนแล้วหรืออะไรเงี้ยก็รอรุ่นใหม่เนอะแต่ลองดูแล้วกันว่ารุ่นนี้ F ใช้แล้วชอบไม่ชอบเป็นยังไงบ้างเนาะ ข้อดีข้อแรกเลยค่ะทุกคนความที่ จอมันใหญ่อย่างเงี้ยเออคือปกติเวลาเอฟทำงานนะเอฟก็จะแบบดูยุ่งกับ artwork งานบ้างอะไรบ้างใช่ไหมฉะนั้นน่ะความจอใหญ่อ่ะมันก็คือดูแบบได้เต็มตาอะสมมุติว่าอันนี้เป็น artwork นี่ซึ่งเป็นรูปน้องกะทิ <laughs> น่ารัก มันก็จะเต็มตาอย่างนี้ทุกคนแล้วเวลาเราสั่งแก้อะเออคือจะบอกว่าตัวนี้มันไม่มีปากกานะคะอะถ้าเป็นแนวนอนก็จะใหญ่ขึ้นเหมือนแบบ iPad mini อย่างนี้เนาะคือมันจะยังไม่มีปากกาแต่ว่าเขาพูดกันว่ารุ่นต่อไปจะมีปากกาเนอะซึ่งถามว่า F อะ เดิม F ใช้ iPhone iPhone X นะก็ เป็นคนไม่คุ้นเคยกับการใช้ปากกาอยู่แล้วฉะนั้นก็คือไม่ติดอะไรเท่าไหร่เนาะ อีกข้อดีหนึ่งของตัวจอใหญ่นะคะก็คือ F อะใช้โทรศัพท์อัดคลิปใช่ไหมแล้วทีนี้เวลา F ตัดคลิป F ก็จะตัดในโทรศัพท์ด้วยเนื่องจากเคยไปลองแบบโปรแกรมในคอมหรืออะไรเงี้ย F รู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างวุ่นวาย ค่อนข้างแบบต้องใช้เวลาเยอะก็เลยตัดคลิปจากตัวในมือถือเลยนะซึ่ง เนี่ยทุกคนพอมันจอใหญ่ปุ๊บอะ F สามารถแบบ ถ่ายคลิปอัดคลิปได้แบบจบในมือถือเครื่องเดียวนะคะทำได้หมดเลยแล้วก็เห็น detail ทุกอย่างของคลิปทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะข้อดีข้อที่สอง อ่าพอจอใหญ่ปุ๊บแล้วไงมันจะมาจอใหญ่เฉยๆแล้วเปิดแบบแอปเดียวอย่างเงี้ย สมมติอย่างเงี้ยเปิด ไอ จี แล้วแบบเห็นใหญ่เบ้งแอปเดียวมันก็ ธรรมดาไปเนาะเออมันก็ความ samsung อะค่ะทุกคนเขามีระบบ multitasking คือเอฟไม่แน่ใจนะว่าตอนหลังอะ ตัว iPhone มีหรือยังน่าจะมีแล้วละมั้งเพราะว่าเอฟแบบเลิกใช้ไปประมาณแบบหกเดือนแล้วไงก็เลยตามไม่ทันแล้วว่าแบบเขาพัฒนาอะไรยังไงไปบ้างนะแต่ว่า คืออันนี้จะยกตัวอย่างของ multitasking ที่เอฟใช้บ่อยที่สุด คือเอฟเป็นคนเล่นเกมเนาะเกมที่เอฟเล่นประจำก็คือโปเกมอนโกอ่า บางท่านอาจจะแบบอียังเล่นโปเกมอนโกอยู่อีกเหรอ คือชอบไงเออไม่เราไม่ได้เล่นตามกระแสอะพอเลิกปุ๊บเรายังชอบอยู่เราก็เล่นได้อีกเรื่อยๆนะคะซึ่งเอาจริง community โปเกมอนโกยังเยอะมากอยู่นะทุกคน นี่ น้องเล่นได้สอง ไอ ดี สองหน้าจอไปเลยจ้า ความแบบนะแล้วทำงานแยกกันอย่างชัดเจนนะทุกคนอ่ะสมมติจับโปเกมอนอย่างนี้สองตัว แยกกันอย่างชัดเจน เออ ซึ่งอันนี้คือความแบบดีของน้องนะ ว่าแบบน้องสามารถ multitasking ได้นะคะ หนักไปกว่านั้นจอใหญ่ขนาดนี้ แบ่งแค่ครึ่งเดียวมันไม่พอ เออ ถ้าเกิดอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วแบบอยากจะ multi มากกว่านี้ไปอีก อยู่บนรถไฟฟ้าเกมก็อยากจะเล่น YouTube ก็อยากจะดู เราก็จะสามารถเล่นเกมพร้อมกับดู YouTube ไปด้วยพร้อมๆกันได้ด้วยจ้า เป็นไง เออ นี่คือข้อดีของการที่มีจอที่ใหญ่โต และมีระบบ multitasking นะคะ ก็นอกจากนั้นทุกคน สามจอยังไม่สะใจ <laughs> ถ้าเกิดสมมติว่าสมมติ เอาใหม่ ถ้าเกิดสมมุติ เออ ว่าระหว่างที่เราเล่นเกมดู YouTube ดู FF Luxe Lover อยู่เนี่ย แล้วมีคนไลน์มาจะตอบตอบยังไง มันจะมีแถบด้านข้างตรงนี้ค่ะทุกคน เราดึงขึ้นมาดึงออกมาเนาะ แบบนี้ปึ๊บ อ่า แล้วก็จะมีแอปต่างๆนะคะ เราก็ลากไลน์ออกมาวางไว้ตรงกลางอย่างนี้ นี่เราก็สามารถตอบไลน์ได้จ้า อ่า สามารถเล่นไลน์ซ้อนกันเข้าไปได้อีก ฉะนั้นน่ะ ในหนึ่ง moment หนึ่งชั่วขณะของตัวเนี้ย สามารถทำงานได้พร้อมกันสี่ตัวนะคะ เหมือนจริงๆน่าจะทำได้แบบห้าตัวมั้ง แต่ว่าเออไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เนาะ ก็อันนี้เป็นเคสที่แบบเกิดขึ้นประจำละกันว่าเอฟใช้หลักๆประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าแบบกลางคืนมีไลฟ์ขายของใน ไอ จี แล้วเอฟแบบอยากเล่นเกมไปด้วย แล้วดูไลฟ์ไปด้วย ก็แบ่งหน้าจอเป็นลักษณะนี้ก็ได้ค่ะทุกคน นี่ แล้วก็จะสามารถดู ไอ จี ไปด้วย เกมก็เล่นไปด้วย นี่แบบนี้ได้ด้วยนะคะ อุ้ยใบนี้สวยจังเลย กดไลค์แบบนะคะ ก็แบบนี้นะ คือมันสามารถ multitasking ได้หลากหลาย ก็เลยชอบมากเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ถามว่าข้อดีถัดไปมันก็ นอกนั้นมันก็ปกติอะทุกคน คือมันอาจจะเป็นข้อดีที่เอฟรู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าเดิมใช้ iPhone น่ะ เวลาเราเปิดไฟล์ Excel ไฟล์ PowerPoint เวลามีคนส่งงานมาอย่างเงี้ย คือ iPhone มันก็จะเปิดดูได้แต่มันจะเพี้ยนๆใช่ไหม แต่ว่าถ้าตัวเนี้ยเวลาเปิดดูก็จะค่อนข้างตรง แล้วจริงๆ คือมันสามารถแก้ไฟล์แล้วก็เซฟไฟล์ส่งกลับได้ แต่ว่าเอฟเคยทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่คล่องตัวอยู่ดีอะเออ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้เท่าไหร่ แต่ถามว่ามันเป็นข้อดีที่เราสามารถเปิดไฟล์ดูได้อย่างสะดวกด้วยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็นอกนั้นก็คือแบบ อ่ะ ถ้าในเรื่องการทำงานนะ <laughs> พูดถึงเรื่องงานแบบ พูดถึงเรื่องเล่นอย่างเดียว โปรแกรม Outlook ก็จะเป็นแบบเหมือนในคอมเลยอะทุกคนที่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นหัวเมลใช่ไหมว่าใครส่งอะไรมาบ้าง แล้วฝั่งขวาก็จะเป็นแบบรายละเอียดเมลอย่างเงี้ย เราสามารถดูได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับข้อดีของน้องนะ ซึ่งถามว่าชอบไหมชอบ เนาะแล้วใช้มาหกเดือนแล้วแบบไอ้ตรงพับๆเนี่ยทุกคนจะทักมากเลยว่าแบบมันจะหักไหม มันจะแบบพังไหมอะไรเงี้ยซึ่งเอฟก็ยังไม่เคยแบบมีปัญหากับมันนะคะก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะหรืออาจจะเป็นดวงด้วยก็ไม่รู้คือเอฟก็ไปสิงในกลุ่มของตัว Galaxy ตัวนี้ด้วยนะในกลุ่ม Facebook บางท่านคือแบบก็มีปัญหาบ้างเนาะแต่ว่าคือใดๆก็คือตัวเครื่องเขามีประกันมาให้เนาะก็สามารถเปลี่ยนจอได้หนึ่งครั้งถ้าเกิดแบบมันพังดับอนาสุขิตอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือเปลี่ยนได้ฟรีนะแต่ว่าตอนนี้เอฟก็ยังไม่เจอปัญหาใดๆก็รู้สึกว่าเออตัวเองอาจจะโชคดีด้วยนะคะอ่ะ ข้อดีจบไปแล้วทีนี้เราพูดถึงข้อเสีย อืมข้อเสียอย่างแรกทุกคน คือมันจะเป็นข้อเสียในแง่ของการที่เอฟย้ายมาจาก iPhone แล้วมาใช้ Android เอออันนี้คือพูดถึงไม่ได้เป็นข้อเสียของตัวเครื่องนะแต่มันเป็นข้อเสียของระบบเออเอฟรู้สึกว่า Android อ่ะความลื่นไหลความเสถียรอ่ะมันน้อยกว่า iOS ที่เป็นของ Apple เนอะยกตัวอย่างเช่นเวลา ใช้งานอย่างเงี้ยน้องตัวเนี้ยจะเอ๋อบ่อยหน่อยเออคือไม่ได้แบบเอ๋อทุกครั้งที่จับอะแต่เป็นเอ๋อแบบบ่อยหน่อยอะเออซึ่งแบบปกติ iPhone เราก็จะไม่ค่อยเจอกันนะคะก็นอกนั้นก็มีเรื่องของเกมที่เล่นก็อาจจะมีกระตุกบ้างเออคือ iPhone มันเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นนะคะทุกคนก็มีกระตุกมีอะไรอย่างงี้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นเอฟรู้สึกว่าแบบ คือ iPhone X F ของตัวเก่าที่ F ใช้อยู่ใน iPhone X เนี่ยมันจะเริ่มกระตุกก็ต่อเมื่อแบบ สองปีขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ยังหกเดือน น้องก็เริ่มกระตุกแล้วฮัลโหล นี่กลัวเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดใช้ไป สามสี่ ปีคือความที่ตัวนี้ราคามันสูงหน่อยเนาะเอฟก็จะใช้นานนิดนึงตั้งเป้าว่าจะใช้ประมาณสี่ปี นะคะก็คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าเก่าๆไปแล้วจะยังไง <laughs> มันจะแบบกระตุกกระจายยิ่งกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ยังแบบโอเคพอรับได้อยู่เพียงแต่ว่าอยากจะพูดเป็นข้อเสียของระบบนิดนึงนะว่า ไม่ได้เข้าข้างนะทุกคนคือใดๆ Android ก็คือแบบเสถียรน้อยกว่าเออนะก็แต่ว่าในข้อดีก็คือ Android มันคือง่ายในการจัดการหลายๆอย่างมากกว่า Apple Apple ก็จะเรื่องเยอะกว่าอีกนิดนึงอะไรเงี้ย Android ก็จะแบบเราจัดการนู่นนี่นั่นได้ง่ายกว่าเนาะอ่ะ ข้อเสียข้อที่สองของน้องตัวนี้ค่ะทุกคน คือความที่น้องเป็นจอใหญ่แบบนี้แล้วเวลาพับปึ๊บอ่ะพับอย่างนี้นะ มันจะเหมือนเรามีมือถือสองเครื่องถูกไหมเหมือนแบบเครื่องบนเครื่องล่างเอามาประกบกันนะคะเวลาถืออ่ะเออเราจะรู้สึกว่าน้องอ่ะหนักกว่าปกติอืมหนักกว่ามือถือปกตินะคะซึ่ง คือ F อ่ะไม่ค่อยรู้สึกในจุดนี้เพราะว่าเดิม F ใช้ iPhone แล้ว F ใส่เคสที่มันเป็นของ Lucian ที่เป็นคริสตัล Swarovski แบบเยอะๆๆๆๆๆทุกคน <laughs> แล้วอันนั้นนะมันหนักอยู่แล้ว <laughs> ความที่มันเป็นคริสตัลเยอะๆอ่ะมันหนักอยู่แล้วฉะนั้นพอ F มาเปลี่ยนมาใช้อันเนี้ยก็เลยไม่รู้สึกว่าตัวนี้มันหนักเท่าไหร่เนื่องจากเคยชินว่าเออมือถือเดิมฉันก็หนักอยู่แล้ว นะก็เลยแบบไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะ แต่ว่าเวลาเห็นทุกคนพูดถึงหรือว่าเวลาเพื่อนๆเอฟจับหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่ามันแบบค่อนข้างมีน้ำหนักเนาะ ซึ่งถามว่าใช้ไปเรื่อยๆก็เคยชินไปเองแหละ เออ เอาจริงจับครั้งแรกก็จะแบบโห มันน้ำหนักนี้หรอ แต่พอใช้ไปเรื่อยๆก็จะเคยชินไปเองนะคะ อ่า ทีนี้ข้อเสียข้อที่สามใช่ไหม สามข้อหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็นับให้ด้วยละกัน ข้อเสียข้อถัดไปซึ่งอีกแหละว่าข้อนี้เอฟไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับมันเท่าไหร่ ก็คือตรงกลางเนี่ยความที่มันเป็นมือถือจอพับอะทุกคน มันมีรอยพับเห็นไหมตรงกลางเนาะ ซึ่งถามว่าถ้าเอามือลูบมันรู้สึกไหม มันรู้สึก ลงไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยอีกแหละว่าใช้ไปเรื่อยๆเราก็จะชิน คือพอเราเปิดจอใหญ่เงี้ยทุกคน สมมติเอฟเปิดจอใหญ่แล้วเอฟดู Facebook เงี้ย เนี่ย on the go ตัวใหม่ <laughs> คือพอเราเปิด Facebook ดูอย่างเงี้ยทุกคน ไม่ใช่พอเปิด Facebook สิ คือพอเราเปิดจอแล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราไม่ค่อยรู้สึกถึงการพับของมัน อันนี้มันชัดเจนเพราะมันสะท้อน ring light เนาะ อืม แต่ในชีวิตจริงอ่ะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ค่ะ ฉะนั้นน่ะ ข้อเนี้ยมันก็อาจจะเป็นแบบ เป็นข้อเสีย ที่คนจับครั้งแรกๆแล้วจะรู้สึกเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเอฟก็จะแบบ ชินแล้วอ่ะ เออ ไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับมันเท่าไหร่ นะคะ เพราะเอฟรู้สึกว่า มันพับได้ขนาดนี้ แล้วเทคโนโลยีที่วันนี้คือมันอาจจะไปถึงแหละ แต่ว่าด้วยการที่เขาต้องทำราคามาให้ขายได้ด้วย ฉะนั้นน่ะ การที่มันจะแบบพับปุ๊บแล้วไม่มีรอยเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เอฟว่ามันก็ยังยากอยู่เนาะ คือถ้ามันทำได้มันก็อาจจะแบบราคาสูงเกินเอื้อม จนเราไม่สามารถซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นน่ะ ไอ้ตรงรอยพับข้อนี้เอฟก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่เนาะ อ่า ทีนี้ ข้อเสียข้อถัดไปของตัว Android ก็คือ เดิมอ่ะ เอฟใช้ iPhone X ใช่ไหมคะ แล้วเวลา เอฟขับรถ เอฟก็จะเสียบสายต่อกับตัววิทยุในรถเนาะ แล้วทีเนี้ยก็จะแบบเปิดเพลงฟังเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยตามปกติ ซึ่งเอฟเพิ่งมารู้ <laughs> คือความเป็นคนไม่ค่อยตามเทคโนโลยีอ่ะ คือเพิ่งมารู้ว่าระบบนั้นมันคือ Apple CarPlay แล้วถ้าเป็น Android จะทำแบบนั้นได้ต้องมี Android Auto เออในรถ ซึ่งคันเก่าและคันใหม่ ก็ไม่มีระบบนี้ น้องกะทิก็ไม่มีระบบนี้ ฉะนั้นในแวบแรกเอฟเสียบสายเข้าไปก็แบบ อ้าวทำไมมันไม่เล่นนะ <laughs> ทำไม เนาะ ซึ่งเป็นคนติดกับการขับรถแล้วต้องเปิดเพลง เออ ช่วงแรกๆที่ได้มาก็จะเลยแบบค่อนข้างเฟลนิดนึงว่าแบบทำไม ทำไมถึงเล่นไม่ได้ ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย เนาะ แต่ตอนหลังอ่ะก็ลองต่อกับรถด้วยระบบบลูทูธ เออ มันก็จะแบบว่ามีความใช้งานได้ ฟังเพลงได้ คุยโทรศัพท์ได้ผ่านระบบบลูทูธของรถแล้วเนาะ เพิ่งเรียนรู้ว่ามันทำได้ อันนี้อาจจะไม่ใช่ข้อเสียนะทุกคน อาจจะเป็นแบบโง่เอง ตอนนี้ข้อเสียเนี่ยก็ปัดตกไปแล้วนะ คือต่อให้รถไม่มีแบบ Apple CarPlay ไม่มี Android Auto ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าน้องต่อด้วยบลูทูธได้จ้ะ เพิ่งรู้ อยากแค่อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆนะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับข้อดีข้อเสียนอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรนะ คือถ้าโดยรวมอ่ะ เอฟ happy กับน้องไหม happy มาก เออ ให้กลับไปใช้มือถือเหมือนเดิม ที่เป็นแบบมือถือด้านเดียวเหมือนเดิมจอแบบใหญ่หน่อยพวก iPhone Plus อะไรเงี้ย คิดว่าจะกลับไปใช้ไม่ได้แล้ว เพราะความเคยชินกับน้องแบบนี้ไปแล้วนะ ก็คงใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเครื่องต่อไปสมมติถึงอายุขัยของน้องแบบตั้งเป้าไว้จะใช้สี่ปีอ่ะ เออ ถ้าเกิดถึงสี่ปีแล้วจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็คงอยากจะหาแบบนี้อีกเหมือนเดิมเนาะ ที่แบบเป็นแบบพับๆ มีแบบ เออ ในอนาคตอาจจะเป็นแบบม้วนๆเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติดจอใหญ่ไปแล้ว เออ คงกลับไปใช้มือถือเหมือนเดิมไม่ได้แล้วแหละ นะคะ แต่ก็คือถ้าถามว่า ข้อเสียเมื่อกี้ฟังดูมันเหมือนเยอะใช่ไหม แต่ว่าใดๆคือการใช้งานองค์รวม เอฟ ก็ happy happy กับน้องประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ ถ้า ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กวนใจนิดหน่อย แต่ว่าสุดท้ายเราก็อยู่กับมันได้อะ เออ มันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะทุกคน มันไม่ได้ว่าแบบโห ข้อเสียคือไม่เสถียรแล้วจะใช้งานไม่ได้เลย ไม่ใช่นะคะ ใดๆคือยังใช้งานได้ตามปกติอยู่ อาจจะมีแบบเล่นเกมแล้วก็ตกนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติตอนนี้ใครสนใจอ่ะ ตัวนี้มันก็ยังมีขายอยู่นะทุกคน ซึ่งมันทำราคาลงมาค่อนข้างเยอะ จากตอนที่เอฟซื้อครั้งแรกนะ ตอนแรกที่ซื้อครั้งแรกก็แบบค่อนข้างแพง เจ็บปวดผ่อนแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือน แต่ว่าตอนนี้เอฟเห็นเขาขายอยู่ก็แบบถูกลงมาเยอะนะ อยู่ประมาณแบบ สามหมื่น ปลายๆแล้วมั้ง เออ ก็ถ้าเกิดใครชอบลองดูนะคะ หรือว่าจะรอรุ่นใหม่ทีเดียวเลยก็ได้ น่าจะมาปลายปลายปีนี้นะคะ เผื่อแบบมีปากกงปากกาเพิ่มมากขึ้น แต่เอฟก็คงยังไม่เปลี่ยนอ่ะ เออ ก็ยังใช้น้องอันนี้ไปก่อน เนื่องจากเราซื้อมาแพง เราต้องใช้ให้คุ้มก่อน นะคะ ยังรักน้องอยู่ เออ แล้วก็อ๋อ อีกข้อเสียหนึ่งข้อเสียสุดท้ายนะ ลืมพูด น้องอาจจะมีความบอบบางนิดนึงทุกคน ในหน้าจอเนี้ยมันเป็นหน้าจอแบบพิเศษนะ ฉะนั้นเวลาใช้งานก็อาจจะต้องระวังนิดนึง ระวังเรื่องการทำหล่น หรือระวังเรื่องแบบเล็บเลิฟนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าแบบใช้งานมาคือเอฟระวังแบบไม่ได้ระวังจ๋าขนาดนั้นนะทุกคนน้องก็ยังอยู่รอดนะ ก็เลยแบบเอออาจจะต้องระวังหน่อย คือตระหนักถึงแต่ไม่ต้องตระหนก กับน้องอย่างเงี้ยเนอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับน้องตัวนี้ก็ถามไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็เจอกันอีกที่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีค่ะ นี่พาไปดู ชื่อ ปึ้ง <laughs>